สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยเนาะจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางให้กำลังใจกับแอดจอยเนาะ สำหรับมื้อนี้กแอดจอยกมีแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสี่เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกวันศุกร์มาฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าตามเคยเนาะจ้า สำหรับผลสรุป ของวันที่ยี่สิบสองจ้า วันที่ยี่สิบสองนี่แนวทางของแอดจอยให้ไปอยู่ที่หนึ่งกับเก้าวิ่งรูด ผลออกอะตามนี่เลยเนาะจ้ะเนาะพีพีเอฟซีจ้าสี่หกสองหกสองสี่โอ้โหโพดโพบักโมบักแตงเนาะจ้า ตัวเลขมีศูนย์ถึงเก้า ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสองออกมาได้เลขแค่สามตัวเองเนาะจ้ามีสี่มีหกมีสอง สามตัวแข่งแข่งกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับ วันที่ยี่สิบสองเนาะจะออกมาได้จังใดเลขมีตั้งแต่ ศูนย์ถึงเก้าออกมาเลขได้แค่สามตัวสำหรับ สองสี่นี่มาตัวเดิมตัวเดิมของวันที่ ยี่สิบเนาะจ้าวันที่ยี่สิบนี่มาล่างตรงๆสองสี่ วันที่ยี่สิบสองมาบนเนาะจ้าโอ้โหสุดๆสำหรับ แนวทางลาวพัฒนาของแอดจอยวันที่ยี่สิบนี่เขาเอามาออกวันที่ วันที่ยี่สิบสองเนาะเต็มเต็มคาราเบลกันเลยทีเดียวจ้ะ พี พี เอฟ ซี จ้า ครบหกตัวเลยจ้ะ สี่หก สองสี่สองหกบนล่างกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะบอน้ำซ้ำแตกสามตัวโต๊ดอีกต่างหากมาสามตัวโต๊ดอีกต่างหากสองสี่หกโอ้โหสุดๆหลอกดาวชัดๆอ่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบสองแอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะแต่ว่าแนวทางของแอดจอยที่ผ่านมาก็ถือว่าเข่าอยู่เนาะสำหรับลาวพัฒนาแต่ว่าวันที่ยี่สิบสองนี่คือ หลุดไปเนาะจ้ะโอ้โหยอมออกมาได้เลขแค่สามตัวเองเนาะจ้ะมีสี่มีหกมีสอง วันที่ยี่สิบสองอ่าวันที่ยี่สิบสี่มื้อนี้ก็ลุ้นกันต่อเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้า แอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและในการตัดสินใจ ผิดพลาดหมดแอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้า สำหรับ ลาวพัฒนาวันที่ยี่สิบสี่วันศุกร์แล้วเนาะมื้อนี้ลุ้นกันต่อจ้าแนวทางสีปังหรือบ่ปังสีมาหรือบ่มาอันนี้ก็ต้อง มารอลุ้นกันไปตามแนวทางเนาะจ้า สำหรับชุดเด่นมื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ แอปหนึ่งเด้อจ้า แอดจอยให้เด่นอยู่ที่แปด สุดเด่นจ้า เจ็ด แปดเจ็ดวิ่งลูดจ้าสำหรับชุดเด่น เด่นแปดวิ่งลูดแปดมี แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด สำหรับเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดตัวจับคู่มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดหกจ้า สำหรับสุดกันจ้าสุดกันนี่แอดจอยจับใหายอยู่ที่ อ่าเด่นสี่วิ่งรูดเด่นสี่เนาะจ้าแต่ว่าแอดจอยบ่ให้วิ่งรูดเนาะถ้าวิ่งรูดนี่คือเดี๋ยวสิหลายเกินไปเนาะจ้าสำหรับชุดกันแอดจอยจับให้อยู่ที่สี่แปด สี่แปด สำหรับ ชุดเด่นชุดเด่นนี่ปกติแอดจอยสิได้เด่น เด่นวิ่งรูดอยู่ที่สี่กับเจ็ด แอดจอยสิได้สามตัวเด่นสี่แล้วก็เด่นเจ็ดวิ่งรูดอันนี้คือสิอยู่ในชุดเด่นแต่ว่าเลขสี่ที่แอดจอยจับให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ในชุดกันนี่อันนี้ คือ เป็นชุดเด่นแต่ว่าแอดจอยมาให้ชุดกันเพราะว่า สี่นี่ออกมาหลายแล้วเนาะ ออกมาแบบสองมือติดสามมือติดแล้วเนาะจ้ะวันที่ยี่สิบสองนี่บนล่าง บนล่างกันเลยทีเดียวเด่นสี่วิ่งรูดสี่เนาะจ้ะแต่ว่ามื้อนี้แอดจอยให้สุดกันแล้วกันเนาะปกตินี่ สิอยู่ในชุดเด่นของแอดจอยจ้ะสำหรับเด่นสี่วิ่งรูดสี่ อ่ะถ้าสี่สีสาเลขสี่สีมาอีกก็ให้จับเข่าอยู่ในชุดกันแล้วกันเนาะจ้ะเด่นสี่เด่นสี่อยู่ในชุดกันมีสี่แปด สี่เก้า สี่หนึ่ง สี่นี่ออกมา หลายเกินแล้วเนาะสำหรับสุดสามตัวจ้ะสามตัวแอดจอยจับให้อยู่ที่แปดเจ็ดสี่ แปดเจ็ดห้า เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดหนึ่ง เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนเนาะจ้า สี่ ตัวเด่นตัวเน้นสุดสามตัวแอดจอยเน้นอยู่ที่ แปดเจ็ดสี่ เจ็ดแปดสอง สำหรับ สุดกันจากสี่แอดจอยเน้นอยู่ที่สี่แปดละกัน แล้วก็ ชุดเด่นเจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสอง แปดหก นี่คือแนวทางหวยลาวพัฒนาของวันที่ ยี่สิบสี่วันศุกร์มื้อนี้กะประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าผิดพลาดบ่ในแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าชอบถ้าใช่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางของแอดจอยจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า